ครับสถานที่ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับ เพราะเป็นทางโค้ง เพราะฉะนั้น บริเวณตรงนี้นะครับเขาถึง ตั้งศาลไว้นะครับเดี๋ยวเราหา ศาลนะครับว่า อยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เป็นศาลเก่านี่นะ อ้าว ทำไมไม่อยู่ตรงนี้แล้วล่ะ แต่ไม่ทันอะไรเลยครับตอนนี้หมาเห่าแล้วนะฮะ เต็มเลยครับเนี่ย โอ้ ตอนนี้เวลาดีตีหนึ่งนะครับ นี่ก็คงเป็นศาล ที่เขามาทิ้งไว้นะครับทำไมเยอะจัง เอ๊ะใช่ศาลนี้เปล่า นะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะครับ ว่าอยู่ตรงไหน เขาว่าก็มีคน เจอเหมือนกันนะครับ อุ้ยนี่ เสานะครับ ก็ว่ามีคนเจอเหมือนกันนะครับก็ไม่รู้ว่าเจอแบบไหน ช่วงนี้ช่วงฝนตกด้วยนะครับฝนหยุดพอดี เดินดูกันก่อนเนาะแต่ตอนนี้ผมขนลุกอีกแล้วนะครับ อันนี้ป่ายาง เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่าอยู่ตรงไหน ตามป่ายางไปนะครับ มืดตึ๊บนะครับเดินแบบมืดๆมั่งนะครับ มาเที่ยวดึกๆดื่นๆนี้ไม่ค่อยดีเลย เดี๋ยวหาต้องหาให้เจอนะครับ ว่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวดูดิ มีดับไฟเดินไปเลย อุ้ย แหม ให้สลัวสลัวเข้าไว้ บรรยากาศมันได้ครับ อุ้ย อ๋อนี่รอยศาลนะครับ รอยศาล ศาลเก่านะครับ โอ้ มีแจกันด้วย อุ้ย นี่อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้ นี่ด้วยครับเนี่ย เจอแล้วครับ แต่ต้องระวังงูนิดนึงนะครับช่วงหน้าฝน เจอแล้วครับเจอแล้วครับ นะครับ มีงูไหมครับเนี่ยไม่มีเนาะ อันนี้น่าจะเป็นของเก่าแล้วครับเนี่ยนะครับ นี่อีกหลังหนึ่งครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวมีอะไรอยู่ข้างล่างไหมนะครับ ไม่หยิบไม่ต้องดีกว่าเนาะ โอ้ยนะครับ นี่ครับ นี่ยังใส่ศาลนี่แหละครับเนี่ยนะครับเห็นเขาว่ามีอีกเดี๋ยวผมเดินดูก่อนนะ นี่เขาว่าเนี่ยครับเคยเจอก็แถวนี้แหละครับนะฮะ เวลานี้เลยนะครับ อุ้ยศาลเก่าเพียบเลยครับเนี่ย นะครับ ผมเจออะไรผมก็เงียบครับผม ไม่ทักอะ ก็ว่ามีอีกหลังหนึ่งนะ ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วครับ โอ้หลังนี้ใหญ่จังครับเนี่ย โทษนะครับ มีงูไหม โอ้ ครับ เนี่ยครับศาลนี้แหละครับนะฮะ นี่ครับ นะฮะ นะครับมีอะไรบ้างไม่รู้อ๋อมีจุกจกนะครับตัวหนึ่ง นะครับ นี่แหละครับที่ว่าเขา ชาวบ้านนะครับมา หาของป่าหรือหา อะไรมักจะเจอนะครับ แถวนี้นะครับ เดินดูที่ว่ามีเปล่านะครับ ลองเดินดู อย่าให้ยุงกัดนะครับตอนนี้ที่คุณคุณย่า นะครับกำลังมาแรง นี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยดินอะไรไม่รู้ อุ้ยตกใจหมด นี่ด้วยครับซากเต็มเลยครับเนี่ย นะครับ ดับไฟซะเลยนี่ นะครับ เราดับไฟเลยนะครับ ดับไฟเดิน นี่ น่าจะมีอยู่สามศาลนี่แหละครับ หนึ่ง สองแล้วก็ สามอนุนะครับน่าจะมีแค่นี้ นะครับ โอ้ย นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่ามี เหตุการณ์อะไรไหมเดี๋ยวผมจะนั่งสักพักหนึ่ง นะครับ จะนั่งตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วดับไฟนั่งตรงเนี้ย นะครับ ดับไฟนั่งตรงนี้แหละ เอา มาเรา ถ้าผมได้ยินเสียงหรืออะไรเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ อืม เอาละโอ้ย จะได้ยินอะไรไหมครับเนี่ย ต้องใส่หูฟังนะครับถึงจะได้ยินนะบางที ผมก็ได้ยินอะไรบ้างแล้วล่ะแต่ว่า ผมไม่ทักนะ อาจจะเป็นพวก กิ่งไม้ก็ได้ นะครับอ่ะเปิดไฟ นี่นะยังอยู่นะครับนี่เสื้อยังอยู่ตรงนี้นะผมเดินมานะครับ เราไปดูอีกฝั่งหนึ่งที่ โอ้ยต้องรีบไปนะครับ รีบไปก่อน บางทีเห็นเขาว่านะครับได้ยินเสียงนะครับตกมาจากต้นไม้ นะครับตกมาจากต้นไม้แล้วก็กลิ้งนะครับ พอเขาเดินมาดูก็ไม่เห็นแล้ว เขาเจอด้วยกันสามครั้งนะครับครั้งที่สามก็ไม่มาอีกแล้วนะครับ นี่คือประวัตินะครับตรงนี้นะฮะ สงสัยจะเป็นต้นไม้แถวไหนก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมส่องดูก่อนนะ เอ้ยไม่ใช่ส่องไปแล้วก็เจอนะ ไม่เอานะ นะครับ ไป เปิดไฟปิดไฟวิ่งเดินดูเอา นะครับ มันต้องมืดๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมจะดูมืดๆสักพักนะครับถ้าไม่มีอะไรก็ เลิกนะครับ ผมเดินไปใกล้ๆก่อนใกล้ๆศาลก่อน เส้นนี้ก็ดึกๆดื่นๆก็ ไม่ค่อยมีคน วิ่งเท่าไหร่นะครับ เส้นนี้ก็อันตรายเหมือนกันครับเพราะเป็นทางโค้งนะ น่าจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยถึงมีศาลนะ ถ้าเราเนาะมีความกลัวเนาะทำอะไรใจก็ไม่ค่อยนิ่งนะครับ เพราะงั้นต้องใจต้องนิ่งนะครับ สงบ เอาละนี่ครับ เราจะอยู่ตรงนี้แล้วนะ สักพักหนึ่งนะครับ ได้ยินเสียงอะไรไหมนะครับ แต่ตรงนี้ขนผมลุก ได้ยินเสียงอึ่ง จิ้งหรีดนะครับจักจั่น เออน่าจะเป็นต้นนี้หรือเปล่าเนี่ย ผมได้ยินนะ แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ ผมต้องขยับมาทางนี้แล้วนะครับ โอ้ย นะครับ นี่อีกศาลหนึ่งนะครับ นี่เป็นศาลตายายมั้งเนี่ยนะครับ อ่ะปิดไฟ ฟังเสียง ยังเงียบอยู่นะครับจิ้งหรีดจักจั่น ดับไฟ เราเดินไป นะครับไปฝั่งนี้มั่งนะครับ ฝั่งป่ามั่ง คนเดียวนะครับ คนเดียวนะครับ นะครับดู มาหลายคนมันไม่ตื่นเต้น ต้องคนเดียวนะครับ ปั๊บนี่ บางคนขึ้นไปหานะครับหาเห็ดหาอะไรข้างบนนะครับ เพราะว่าเคยเจอนะครับ เคยเจอ อาจจะมีเสียง เนี่ยครับตามต้นไม้ต้นไม้นี่แหละนะครับ เอา เดี๋ยวผมจะปิดไฟสักห้านาทีนะครับ ผมได้ยินเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมต้องไปดูอีกทีหนึ่ง ดูในคลิปนี้อีกทีหนึ่งว่าเสียงอะไรนะครับ อันนี้มันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โอเคครับเดี๋ยวผมนั่งสักพักหนึ่งนั่งตรงเนี้ย นะครับตรงถนนนี้เนี่ยนะ อ้าวปิดไฟ โอเคครับ แล้วยังเงียบอยู่นะฮะ เก็บกระถินกินไม่ดีด้วยเนี่ย อุ้ย โอ้ย กิ่งไม้ นะครับ ดูแล้วก็ ยังไม่มีอะไรนะครับ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะ ถ่ายอีกทีหนึ่งเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ดูแล้วก็ พอมีบ้างนะครับแต่ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับ ติดตามคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ